ครับทุกคน เรามาอยู่ใน Grow a Garden รออัปเดตวันนี้ เดี๋ยวเรารออัปเดตวันนี้กัน นี่เราก็เข้ามาทันเวลานะครับ ดีนะผมเข้ามาทันเวลา เดี๋ยวพา FC ผมมาด้วย เขาจะเข้าตามผมไหม น่าเสียดายเขาไม่ได้เล่นเกม แต่เชิญไว้ก่อนก็ดี โอเค มา เริ่มเล่นกันได้ แล้วก็หาอะไรทำเหรอ เช่น เก็บผลไม้อะไรพวกนี้ แล้วเราก็มาเก็บตรงนี้ ดีนะเราเข้ามาทัน ปิว แล้วก็รอต่อไปเลย เรื่อยๆ รออัปเดตวันนี้ หาเดินเล่นเก็บผลไม้ทำอะไร และคลิปวันนี้น่าจะยาวน่าดู ดูเวลา เวลาประมาณ 2 ทุ่ม 54 แล้ว อาจจะไม่ค่อยยาวมาก อาจจะยาวกว่าคลิปอื่น สั้นๆ เฮ้ย เพื่อนเชิญมาว่ะ เขาด้วย เพื่อนไม่เข้ากับเรา แต่เราเข้ากับเพื่อน เดี๋ยวตัดภาพ กลับมาแล้วครับทุกคน กลับมาละ กลับมาแล้วนะครับ นี่ FC เราเชิญเข้ามาทำไมเนี่ยเบอร์ มีอะไร มาแล้วครับทุกคน นี่ กี้คุยกับ FC อยู่ FC มีอะไรครับน้อง มีอะไรครับ เขียน กี่โมงแล้ว โอ้ ใกล้ 3 ทุ่มละ อัปเดตใกล้มาแล้วเว้ย อัปเดตใกล้มาแล้วเว้ย แอดมินไม่อัปเดต ใจเย็น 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 สวนใหม่เรานะ แมวยักษ์ <laughs> ตลกเกิน คลิปนี้น่าจะยาวกว่าคลิปอื่นเล็กน้อยนะ แค่เล็กน้อย 59 แล้วเนี่ย มันสั้นลงเพราะว่าผมตัดต่อคลิปเยอะ โอเค โอเค น้องนะ มีอะไรน้อง โอเค เดี๋ยวตามไปน้องชาย เดินตรงหน่อย ตรงหน่อย ตาม เจโด สวนโคตรจะเท่ สวนน้องเขาอย่างตึงอะ นี่เขาบอกให้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ กลับมาแล้ว กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้ว กลับมาแล้วครับทุกคน อ่ะ เมื่อกี้คุยกับ FC อยู่ ไม่ว่าง ก็เลยมาดู กลับมาอีกรอบ มา ซื้อเลย โอ้โห ตังค์ไม่พอ จนจังวะ โคตรจะจนเลย แม่ง ตังค์ซื้อข้าวยังไม่มีมั้ง โอ้โห เล่นซะตังค์กูหมดตุ ปลูกผลไม้ ปี้ แล้วก็ปล่อยมันไว้นั่นแหละ โตตามธรรมชาติ สวัสดีน้องชาย เกมอัปเดตแล้วนะ เกมอัปเดตได้ยัง อัปเดตเถอะ ติด ติด อีเวนต์นี้โคตรจะนานเลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ กลับมาแล้วครับทุกคน ไปเลยกันต่อ อู้ จันเดล กลับมาแล้ว กลับมาแล้วครับ กด จันเดลประกาศ บาบาบา กลับมาแล้วครับทุกคน มาดูหล่อ ฮิฮิฮิ เราโดนฮิฮิใส่ เราจะโดนเล่นงานละทีนี้ เดี๋ยวแป๊บนึง พี่ครับ ผมมีแมวอัดคลิป แป๊บนึงนะ กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้ว แล้วนี่จันเดลส่งน้ำมาให้เรา โอ้ย หลุมดำ โอ้ my god เราอยากรู้ไงว่าหลุมดำมันมีอะไรข้างใน มีอะไรหมุนๆ ข้างในด้วย โคตรเยอะเลย เอา เอา ตก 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 โอ้โห มันอยู่สูงกว่าน้ำ มันอยู่สูงกว่าน้ำมาก มันอยู่สูงกว่าน้ำ โอ้โห อยู่สูงกว่าน้ำ โคตรจะสูงเลย เราเป็นคนขี้รู้ ขี้เห็น ขี้เห็น ขี้รู้ <laughs> โอ้โห น้ำลดแล้วบรรลัยเลย นี่ จวบ พิว ว้าว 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 ว้าฮ่า กระโดดโคตรจะสูง ว้าฮ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ไปดูของในสต็อกมีอะไรบ้าง ดูก่อน โอ้ มัชรูมมาขายทุกคน มัชรูมมา เห็ดมา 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 ใครทันเข้าเกมครับ ใครทันเข้าเกม เห็ดมา เห็ดมา โอ้โห เขาชอบมาก FC ผมคนเนี้ย เขาตามติดผมมานานละคนเนี้ย อย่างกับผมเป็นพ่อแม่เขาเลย เขาเห็นผมเป็นใคร อะไรอะน้อง ผมยังไม่ได้ขายต้นโดนัทเลย อ๋อ ครับ <laughs> พิมพ์ผิด ครับ ครับ โอ้ my god ฝนดาวตกมา ใครทันครับ ใครทัน ใครทัน ถ้าผมไลฟ์สดได้ ผมไลฟ์ไปแล้วเนี่ย พี่เอาของผมไหมในสวน ไม่เอาครับน้อง ของของน้องมันดีเกินไปครับ แล้วเวลาโคตรนาน เดี๋ยวขอตัดภาพไปเลยนะ จันเดลทำอะไรเราก็ไม่รู้ เรากลายเป็นค้างคาว เรากลายเป็นค้างคาว เรากลายเป็นค้างคาวแล้ว พวกเรากลายร่างได้ โอ้ my god ใครทันครับ ใครทัน ใครทัน คอมเมนต์หน่อยครับ ใครทันคอมเมนต์ ใครทันครับ ใครทันคอมเมนต์เลย ใครทันครับ ใครทัน ใครทัน โคตรยาว โคตรยาวครับ ใครทันครับ ใครทัน ใครทัน ใครทันบ้าง ใครทัน เดี๋ยวตัดคลิป เจนเดลเอาอีกแล้วครับทุกคน เจนเดลเล่นเราอีกแล้ว มาอีกแล้ว ใครทันครับ รอบที่ 2 รอบที่ 2 ใครทันครับ นี่รอบนี้เป็นหมาตกลงมา แมว หมาอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด เดี๋ยวตัดภาพไปอีกรอบเลยนะครับ เอาอีกแล้วครับทุกคน มันมาอีกแล้ว แต่รอบนี้เป็นสีแดง โอ้โห โคตรโหดเลย ใครทันครับ ใครทัน ใครทัน นี่ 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 ใครทันครับ ใครทันบอกหน่อย ใครทัน ใครทันบอกหน่อย นี่ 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 โคตรเยอะเลย โอเค ตัดภาพไป โอ้โหย ใครทันครับ ใครทัน นี่ ดู เพลงป๊อป เพลงป๊อป โคตรมัน <laughs> เดี๋ยวเราตัดภาพไปอีกรอบกัน นี่ดู ดู ดู นี่อีเวนต์ใหม่นะครับ นี่ อีเวนต์ใหม่ นี่สวยไหม สวยไหมครับ นี่อีเวนต์ใหม่ นี่ดูอีเวนต์ใหม่ครับ นี่อีเวนต์ใหม่ นี่อีเวนต์ที่มาใหม่นะครับ เล่นยังไงไม่รู้เหมือนกัน ไว้เจอกันครับ บ๊ายบาย